เกิดอะไรขึ้น ช่อง one สั่งปลดฟ้าผ่า ขุมทรัพย์ยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำอายุ สิบสอง หาเงินใช้เอง ก่อนโดนช่องดังลงดาบปลด หันมาซบค่ายไหทองคำพักใหญ่แล้ว สำหรับยูกิ เพ็ญผกา ชีวิตเธอนั้นดีขึ้นมากๆ งานคอนเสิร์ตก็ปัง งานละครก็เรียงคิวเข้ามาจนนายห้างประจักษ์ชัยคอยเคลียร์คิวให้ และจากที่ทราบกันว่าสาวยูกิกำลังมีผลงานละครได้เป็นนางเอกครั้งแรกในชีวิต แต่ล่าสุดก็ชวดบทบาทนางเอกจนได้ โดยเพจดังคนลูกทุ่งเผยว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวไม่ได้แสดงละครช่อง one กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังสถานีคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เปิดประเด็นเรื่องยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรของช่อง one สามสิบเอ็ด โดยในวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเธอถูกถอดจากบทนี้อะไรอย่างไร จากข่าววงในสืบมาว่าอาจเป็นที่การวางคิวไม่ลงตัว เพราะคิวร้องเพลงของยูกิมีงานทุกวัน ซึ่งคิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกัน หากการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียว กระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองถ่ายแน่นอน หรืออาจมีเบื้องลึกที่มากกว่านั้นแน่ เพราะยูกิก็มีละครกับช่อง เวิร์กพอยต์ ยี่สิบสาม เช่นกัน รอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจง